สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูต้นปาล์มน้ำมันนะคะ นี่คือเราเพาะมาแล้วประมาณสามเดือน เป็นของชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ๆเรานะคะ นี่คือได้หกเดือนนะคะ ปกติต้องได้ประมาณแปดถึงเก้า บางคนถึงหนึ่งปีเลยนะ ถึงจะเอาลงพื้นดินเราได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปปลูกตอนนี้เขาไม่แข็งแรง มันต้องมีแบบ เออแบบเป็นต้นเป็นใบออกมาทุกอย่างก่อนแล้วค่อยไปปลูก ตอนที่เรามาเพาะก็คือเป็นเมล็ด เราสั่งซื้อมาในราคาเม็ดละยี่สิบบาท แล้วก็มาเพาะลงมาแบบนี้ แล้วมันจะเกิดขึ้นมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตอนที่เราไปปลูกตามพื้นที่นะคะ แต่คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้ดูก่อน ฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ